วันนี้มีเพื่อนใหม่มาแนะนำค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะก็คือตัวรกนั่นเองค่ะ หรือน้อง Plancy นะคะ Plancy เนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึง Plancy นะคะสำหรับใครนะคะซึ่งเป็นแม่ท้องมือใหม่นะคะ ตั้งครรภ์ครั้งแรก แล้วต้องการเพิ่มพลังบวกกับตัวเอง อย่าลืมนะคะ เข้ามาในเพจของ Awesome Birth Yoga นะคะ หรือจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน Facebook Private Group ของเรานะคะ Positive Healthy Childbirth ช่วยแม่ท้องพลังบวก พิชิตการคลอด กับครูอ้อจ้า ตัวรกนะคะหรือ placenta เนี่ยเขาเป็นอวัยวะที่มีความมหัศจรรย์มากๆค่ะ เพราะเขาจะเกิดมาพร้อมๆนะคะ กับลูกในครรภ์ของคุณแม่ค่ะ ตามพัฒนาการของคุณน้องเลยค่ะ หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ พัฒนาการของรกก็จะเป็นเช่นเดียวกันค่ะ โดยประสิทธิภาพของรกนะคะ จะพีคสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด หรือนะคะที่เราจะเรียกว่า full term ในขณะที่น้องก็อยู่ที่ full term สามสิบเจ็ด week ค่ะ โดยประสิทธิภาพการทำงานของรกจะค่อยๆลดลงจนเข้ามาสู่นะคะในสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งถ้าเลยสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะรกจะเริ่มนะคะเสื่อมประสิทธิภาพในการทำงาน หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นภาวะรกเสื่อมได้ค่ะ ไม่ใช่โรคนะคะ แต่เป็นภาวะที่รกเขาเสื่อมคุณภาพของเขาลง ดังนั้นนะคะ ในหลายๆเคสในแม่ท้องหลายๆคนที่ไม่มีการเจ็บครรภ์คลอดเมื่อเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ปกติที่อ้อจะได้ยินบ่อยๆเนาะว่าคุณหมอจะให้มีทำการฉีดยาเร่งคลอด เพราะว่ากลัวเรื่องของภาวะรกเสื่อม ก่อนที่ครูนะคะจะพูดถึงภาวะรกลอกก่อนกำหนดและภาวะรกเกาะต่ำนะคะ ครูอยากจะมาเน้นย้ำค่ะ อาหาร ห้า อย่างที่ครูอยากให้แม่ท้องนะคะ รับประทานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพในการทำงานของคุณรกนั่นเองค่ะ หนึ่ง ไข่ สอง ผักใบเขียว เช่น บรอกโคลี เคล ผักขม สาม นัทส์ ถั่วต่างๆ สี่ กรีกโยเกิร์ต เพิ่มโปรตีน เพิ่มแคลเซียม เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรกนะคะ และ ห้า sweet potato ค่ะ มันหวานอาจจะเป็นมันม่วงหรือมันเหลืองนะคะ ทั้ง ห้า อาหารชนิดนี้นะคะ ครูอยากให้คุณแม่ท้องรับประทานอย่างสม่ำเสมอ เพราะอย่าลืมว่านอกจากจะเป็น healthy pregnancy ต้องเกิดมาจาก healthy placenta นะคะ รกที่มีคุณภาพสมบูรณ์แข็งแรง เขาก็จะส่งสารอาหารและออกซิเจน สิ่งดีๆไปสู่ลูกในท้องนะคะ ที่สำคัญเมื่อเรารับประทานอาหารที่ดี เราก็สามารถลดภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่อาจจะเกิดกับรกได้นะจ๊ะ สำหรับนะคะคุณแม่ที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ครูจะบอกเสมอว่าครูอยากให้คุณแม่นะคะ ได้รับประทานโปรตีนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กรัมต่อวัน อย่างไรก็ตามนะคะ บางครั้งบางคราวเราอาจจะต้องรับมือกับภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะ โดยเฉพาะภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณรกนั่นเองค่ะ สองภาวะที่อ้อยอยากจะคุยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือภาวะรกลอกก่อนกำหนดนะคะ หรือ placenta abruption กับภาวะรกเกาะต่ำนะคะ หรือ placenta previa นั่นเองค่ะ สำหรับ placenta abruption ภาวะที่รกเกาะต่ำ แต่ที่อ้อบอกเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ย ตัวคุณรกเนี่ย เขาจะเกาะในส่วนของ upper uterus ก็คือส่วนมดลูกส่วนบน แต่สำหรับนะคะ ในบางครั้ง คุณแม่ที่แล้วเราจะสังเกตว่าตัวรกจริงๆ เขาจะไม่ได้เฉพาะเกาะเฉยๆนะคะ เขาจะมีเส้นเลือดที่เขาจะฝังเข้าไปเนาะที่ตรงผนังมดลูกด้วย เพื่อมีการเขาเรียกว่ารับสารอาหารและออกซิเจน ผ่านจากเส้นเลือดฝอยๆเนาะจากตรงผนังมดลูกไปตรงตัวรก แล้วส่งต่อไปกับลูกในครรภ์คราวนี้นะคะ ด้วยความที่อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุทำให้นะคะตัวรกเขาลอกออกมาก่อน เมื่อเขาลอกออกมาก่อนนั่นก็แปลว่า ไอ้ตรงที่เส้นเลือดฝอยที่มันไปฝังตรงผนังมดลูกเนาะมันทำให้นะคะเขาฝังไม่เต็มที่เกิดการลอกออกมา ก็จะเกิด bleeding ค่ะ ก็คือเกิดภาวะการตกเลือดการไหลออกของเลือดนั่นเองค่ะ โดยภาวะการไหลออกของรกที่มีลักษณะนะคะลอกออกมาก็คือสีเขาจะเป็นสีเข้มๆ โดยออกมาทางช่องคลอดนะคะ โดยที่นะคะคุณแม่ท้องที่อาจจะมีภาวะรกลอกออกมานะคะ จะมีการเขาเรียกว่าเจ็บ แล้วก็คือมดลูกจะหดตัวจะบีบตัวแล้วก็แข็ง แล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว ที่สำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยเลือดที่เขาออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาทางช่องคลอดช่องคลอด เลือดเขาจะไปออกตรงช่องท้องด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าเลือดออกมาเยอะจนเกินไป คุณแม่ก็จะเกิดภาวะช็อกค่ะ บางทีคุณหมอจะเช็ค โดยเช็คที่สีของนะคะ สีของเหงือกเนาะว่า และมีการเลือดออกมาจากตรงเหงือกไหมนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการเช็คเรื่องของภาวะรกลอกออกมาก่อนกำหนดเนี่ย จะเช็คเฉพาะอัลตราซาวด์ไม่พอ บางครั้งจะต้องมีการเอาเลือดของคุณแม่ไปเช็คด้วยนะคะว่าเขาพบสารสารใดสารหนึ่งซึ่งอาจจะบ่งบอกได้ว่ามีเหตุเสริมอื่นๆนะคะที่อาจจะทำให้เกิดภาวะรกลอกก่อนกำหนดเช่นเนาะคุณแม่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะคุณแม่ที่เคยนะคะมีภาวะที่ว่าเป็นอ่า Placenta abruption มาก่อนหน้านี้เนาะ คุณแม่ที่เคยคลอดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะ คุณแม่ที่เคยมีประวัติการสูบบุหรี่ ที่สำคัญก็คือคุณแม่ที่เคยมีประวัติการใช้ยาเสพติดเช่นโคเคนหรือยาอีนะคะ อีกทั้งคุณแม่ที่ประสบอุบัติเหตุแบบรุนแรง แล้วมีการกระแทกอย่างรุนแรงที่ตรงมดลูก ก็อาจจะเกิดการลอกของมดลูกก่อนกำหนดได้ค่ะ อย่างที่อ้อบอกนะ ถ้ามดลูก ถ้าตัวมดลูกและตัวรกของเราสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เราก็สามารถลดภาวะแทรกซ้อนนี้ไปได้ โดยปกติแล้วนะคะ ภาวะรกลอกก่อนกำหนด มีทั้งรอเรือทั้งลอลิงเนี่ย จะเกิดน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นก็แปลว่าทุกๆคุณแม่ท้อง หนึ่งร้อย คน น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคุณแม่จะเกิดภาวะรกลอกก่อนกำหนดนะจ๊ะ ในการ อ่า ทรีทเมนต์ ในการดูแลรักษานะคะ ถ้าอาการที่ไม่รุนแรงมากนัก คุณหมอเขาจะใช้วิธีก็คือต้องเขียนทางนี้ค่ะว่า hemodynamic support ก็คือเป็นการรักษาแบบประคับประคองเพื่อให้สัญญาณชีพเนี่ยคงที่ไปจนกว่าจะถึงกำหนดคลอดค่ะ โดยการคลอดแล้วเนี่ยก็อาจจะคลอดแบบธรรมชาติได้นะคะ หากสัญญาณชีพทั้งของคุณแม่และคุณลูกคงที่ แต่อย่างไรก็ตามถ้าสัญญาณชีพของคุณน้องไม่คงที่ก็ต้องมีการผ่าคลอดแบบฉุกเฉินค่ะ มาอันที่สองค่ะ นั่นก็คือ placenta previa นะคะ หรือภาวะรกเกาะต่ำนั่นเองค่ะ แล้วโดยปกตินะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิม รกเขาจะเกาะด้านบน คราวนี้ placenta previa ก็คือรกเขาจะมาเกาะตรงด้านล่างแทน แต่ทางด้านล่างก็ยังแบ่งออกมาเป็นแบบสามแบบ ก็คือ complete เขาเกาะโดยที่เขาปิดปากมดลูกไปเลย หรือเขาเกาะโดยที่นะคะ เขาเลยออกจากปากมดลูกมา เขาเรียกว่าเป็น low lying นะคะ หรือ marginal ก็คือเขาเลยออกมามากกว่า สอง เซนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คุณแม่ที่มีภาวะรกเกาะต่ำ ถ้านะคะมีการตรวจพบผ่านอัลตราซาวด์เนาะ โดยปกติแล้วหลังจากสัปดาห์ที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป ด้วยขณะที่มดลูกของคุณแม่เนี่ยค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวของรกเขาจะค่อยๆขยับขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณหมอก็จะคอยเช็ค ลักษณะรูปร่างนะคะ และ location ของที่รกเขาอยู่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการตรวจพบนะคะ ว่ารกเกาะต่ำในช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบ แต่โดยทั่วไปแล้วรกก็จะค่อยๆขยับขึ้นมาตามขนาดของของมดลูกที่ขยายขยายใหญ่ขึ้นเนาะ บางครั้งนะคะ คุณแม่อาจจะมีภาวะตกเลือดได้ แต่สีเลือดจะเป็นสีเลือดสดนะคะ และไม่มีอาการเจ็บคุณแม่หลายๆคนที่มีเพศสัมพันธ์กับคุณพ่อนะคะ พอมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วมีการตกเลือดและเป็นเลือดสีสดๆ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าอาจจะมีการเกาะต่ำของรกนะคะ ใกล้กับตรงปากมดลูกนั่นเองค่ะ ถามว่าเป็นอันตรายไหมเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าถ้ามีการดีเทค มีการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ คุณหมอจะก็คอยจะคอยประเมินสภาพว่าตัวรกเขาจะค่อยๆขยับขึ้นตามอายุครรภ์ของคุณแม่ไหมนะคะ ในกรณีที่คุณแม่มีภาวะที่ว่าเป็น complete เลย ตัวรกนะคะ พอเข้ามาสู่ไตรมาสที่สาม ใกล้กำหนดคลอดแล้ว แล้วตัวรกเขาไปปิดตรงปากมดลูกพอดีทำได้คือการผ่าคลอดค่ะ เพราะมันไม่มีทางให้คุณน้องออกเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถสังเกตชัดนะ อย่างที่อ้อได้คุยไปที่แล้วนะคะว่าถ้าทารกท่าก้น ถ้าน้องนะคะไม่สามารถกลับหัวได้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่ารกมีการเกาะต่ำ เพราะทำให้พื้นที่ที่เขาจะขยับหัวลงและดิ่งสู่เชิงกรานเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะลำบากเช่นเดียวกันค่ะ ในการรักษาเช่นเดียวกับการรักษาของภาวะรกลอกก่อนกำหนดนะคะ คือคุณหมอจะคอยประเมินและคอยเช็คนะคะ เพื่อให้สัญญาณชีพคงที่ทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ แต่ในกรณีนะคะที่คุณลูกมีสัญญาณชีพที่ไม่คงที่เนาะ หรือที่เรียกเป็นว่าเป็น fetal distress นะคะ สิ่งสุดท้ายที่คุณหมอจำเป็นต้องทำก็คือการผ่าคลอดแบบฉุกเฉินค่ะ สาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดนะคะรกเกาะต่ำเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณแม่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ เคยมีประวัตินะคะ การทำแท้ง เคยมีประวัติการผ่าคลอดมาก่อน เคยมีประวัติการผ่ามดลูกมาก่อน เช่นอาจจะมีเนื้องอกหรืออาจจะเป็นมะเร็งนะคะ เคยเคยคลอดมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง หรือณตอนนั้นเนี่ยอาจจะคลอดน้องแฝดหรืออาจจะคลอด อ่า ลูกสามก็ได้ มีหลากหลายสาเหตุมากค่ะ แต่ย้ำว่าในการรักษาการผ่าตัดฉุกเฉินไม่ใช่เป็นทางเลือกเดียว ยังมีทางเลือกอื่นๆนะคะ แต่สุดท้ายนี้ค่ะ ไม่ว่าภาวะแทรกซ้อนใดๆนะคะ เราสามารถหลีกเลี่ยงและป้องกันได้ หากคุณแม่นะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รับประทานโปรตีนเยอะๆมากกว่า เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ รวมทั้งอาหารทั้ง ห้า อย่างที่อ้อเพิ่งพูดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ sweet potato nuts green vegetable แล้วก็ Greek yogurt และที่สำคัญสุขภาพร่างกายอาจจะยังไม่เพียงพอต้องรักษาสุขภาพจิตใจของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันกับครูอ้อในคราวหน้านะคะ ในแม่ท้องต้องเรียนรู้กับ Positive Healthy Childbirth ช่วยแม่ท้องพลังบวกพิชิตการคลอดค่ะ บ๊ายบาย